สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครคนที่เขาหายใจเข้า หายใจออกเป็นคุณ เขาเป็นใคร เขาหายใจเข้าก็เป็นคุณ หายใจออกก็เป็นคุณ เขาเป็นใคร นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ เขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ แต่เขาความนิ่งอะ ยับยั้งชั่งใจ ไม่พูดไม่บอก หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นคุณ งอน คุณงอนเขา เขางอนคุณ งอนกันอยู่ แล้วเขาทำให้เขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ เหมือนอีกใบ เหมือนว่าคุณกับเขาการเอาชนะกันอะ ถ้าใครง้อก่อน ใครพูดก่อน เหมือนจะรู้สึกแพ้ แต่เขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ แต่ต้องนิ่งไว้ อึดอัดมาก ความอึดอัด รู้สึกอึดอัด เพราะใบนี้ซับซ้อน งอน หึง หวง ห่วง หรือมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ปัญหาซับซ้อน ถ้าไม่ใช่รักซับซ้อนก็ปัญหารักซ้อน หรือมีความซับซ้อนในความรักเนี่ย ความไม่เข้าใจกัน มีคนอื่นเข้ามา เหมือนไม่หวังดีเข้ามา เพราะมีความซับซ้อนอะ ให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน แต่เขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ หัวใจเขามีแต่คุณ อยากง้อคุณนะ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ แต่ก็อดทนไว้ ไม่บอก แต่หายใจก็เป็นแต่คุณ หัวใจเขาลมหายใจเขามีแต่คุณ แล้วเขาอึดอัดมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร แล้วเขาจะทำอย่างไร คุณคือดวงใจของเขา คนที่เขาจะสร้างครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ด้วย เนี่ยมีความสุข ดวงใจอะ เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ เขาต้องการมาเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นคนที่คุณกับเขาจบกันไปแล้ว จบ แล้วต้องการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ เขาจะทำอย่างไร หัวใจเขามีคุณ จับมือคุณไว้ อยู่กับคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ฝันยิ้มคิดถึงคุณแล้วมีความสุข ต้องการอะเป็นความต้องการ ที่จะ จับมือคุณไว้ ไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน อยู่ด้วยกัน หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ ว่าหัวใจเขามีคุณตั้งแต่ที่ผ่านมา ปัจจุบันแล้วก็จะไปในอนาคต เนี่ย อดีตที่ผ่านมา ปัจจุบันก็มีคุณไปในอนาคต ก็จะมีคุณ แต่เขานิ่ง ยับยั้งชั่งใจ คิดหวังฝัน ปรารถนา หัวใจมีแต่คุณ แต่ไม่พูดไม่บอกให้คุณรู้ ไม่ทำอะไร บางคนเป็นท่านก็ไม่ทำอะไรนะ เพราะนิ่งอะ ยับยั้งชั่งใจ จะพูดจะบอกให้รู้ก็ไม่อะ ได้แต่คิดแต่หวังแต่ฝัน แล้ว แลกพบศพหน้า เป็นพลังงานได้ทั้งคนที่ จบไปแล้ว เขาต้องการมาเริ่มต้นใหม่ รอเวลาที่จะสมหวังที่จะมาง้อคุณ หรือไม่ก็เป็นคนไม่ใช่คนเก่านะ เป็นคนใหม่ เนี่ย หัวใจเขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ เขาต้องการที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ แต่เขายังอยู่ในความอึดอัดความซับซ้อนปัญหาซับซ้อน แต่เขาก็ไม่บอกคุณ มองดูแล้วเป็นพลังงานได้ทั้งคนที่คนเก่าคนที่หรือเป็นคนใหม่เลย แต่เขาไม่บอกให้คุณรู้ เป็นรักแรกพบแล้วรอที่จะสมหวังรอแล้วเขาจะบอกให้คุณรู้นะ ไม่ว่าคนใหม่หรือบางคนเก่า เขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ แต่ต้องรอเวลาก่อน อยากบอกให้รู้ แต่ก็ยับยั้งชั่งใจอดทนไว้ก่อน สร้างครอบครัวกับคุณนะ ครอบครัวที่อบอุ่น มีกันและกัน ความเข้าใจกัน ชีวิตที่สดใสสวยงาม หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็ปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ รักคุณนะ ใบนี้ก็หลงไหลหลงเสน่ห์คุณเมารัก รักแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร คิดยังไม่ออก ยังไม่บอก บอกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เพราะวันนี้พูดถึงได้แต่เมา รักอยู่ในใจ ต้องการสร้างครอบครัว แล้วเขาจะบอกคุณไหม สรุป หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณน่ะ รักคุณที่เป็นคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ เป็นคนที่ เขาจะใช้ชีวิต สร้างครอบครัวไปกับคุณ รักคุณที่เป็นคุณ การเริ่มต้นใหม่ หรือจบอดีตที่ผ่านมาของเขาเอง มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่เขาจะบอกคุณนะ แต่ต้องยับยั้งชั่งใจรอก่อน สัมผัสที่เขิน แค่คิดถึงหัวใจก็ละลายแล้ว หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณหรือเป็นคนที่คุณงอนเขาอยู่เขางอนคุณ คนที่จบไปแล้ว แต่ดูเขานิ่งอ่ะไม่ว่าพลังงานใด หลงไหลหลงเสน่ห์ แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไร ดูเขานิ่ง รอเวลาก่อน แล้วจะบอกให้คุณรู้ ใบแรกมาอึดอัด หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณแต่ยังไม่บอกไม่พูดให้คุณรู้ เหมือนแล้วเขาก็อึดอัดนะ ถ้าพูดไปแล้ว กลัวมีอุปสรรคปัญหา หรือเขายังพูดไม่ได้อะแล้วอย่างไร เพราะใบแรกมาเขาตัวเขาเอง เหมือนถูกจับกุมคุมขังนะ ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะบอกอะ สร้างนะก่อสร้าง สร้างบ้านสร้างครอบครัวกับคุณ เขาต้องการ หรือเขาต้องสร้างเนื้อสร้างตัว หรือเขาต้องปรับปรุงตัวเขาก่อนน่ะ เพราะวันนี้พูดถึงการสร้างชีวิต สร้างความมั่นคง รอให้แน่ใจ ให้มั่นใจ หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ เนี่ย เขาจะดูแลคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา แล้วเขาว่าคุณน่ะสามารถปกป้องคุ้มครองดูแลเขาได้ หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ มีความสุข มีคุณ ที่จะปกป้องคุ้มครองเขา อบอุ่นใจอ่ะ มีความอบอุ่นใจ แล้วเขาปกป้องคุ้มครองคุณได้ พลังงานสลับกัน สร้างบ้านสร้างครอบครัว แต่ยังไม่บอก อธิษฐาน ขอพร ขอให้ความรักนี้สมหวัง มั่นคง ให้คุณเลือกเขา ให้คุณรักเขา ต้องการสร้างครอบครัวกับคุณเนี่ย ย้ำซ้ำบ้าน บ้านที่อบอุ่น สร้างบ้าน มีบ้าน ความยุติธรรม เขาต้องการความยุติธรรม นำความยุติธรรมมาให้คุณ หรือเขาต้องตัดสินใจด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรมอะ จะพูด จะตัดสินใจทำอะไรนะ ให้ความยุติธรรมกับคุณอะ ให้เกิดขึ้น หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ ยังไหว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ แล้วคุณเป็นกำลังใจให้เขานะ หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณน่ะ เพราะตัวเขาเอง เป็นพลังงานความรู้สึกเขาแล้วแต่ละคนละท่าน ที่เขาเหมือนหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ บางคนบางท่านเขาไม่บอกอ่ะ เขาจะพูด เขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เนี่ย ยังมนดำ ยังมืดมิด หาทางออกไม่ได้ หรือยังบอกไม่ได้ ความรู้สึกเขา ปากเสียง วิตกกังวลวุ่นวายใจแต่อธิษฐานขอให้ความรักนี้สมหวัง ให้คุณพูดกับเขา เข้าใจเขา เพราะคู่กับไพ่อธิษฐานนะเขาต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองคุณ ดูแลคุณ หวังไม่ว่าพลังงานใดเขาว่ามีหวัง หวังว่าความรักนี้จะสมหวังจะสร้างครอบครัวกับคุณ แล้วก็มีความยุติธรรมเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ชีวิตเขาจะได้รับความยุติธรรม นะ หรือเขาบอกว่าเขาจะออกจากความอึดอัดได้น่ะ เพราะเนี่ยใบเนี้ยเหมือนหัวใจเขาถูกขังไว้ ยังไม่เป็นอิสระ แต่หัวใจเขามีคุณ ใต้สำรับเป็นอย่างไร เริ่มต้นใหม่กับคุณ ข้าวใหม่ปลามันมีความสุขใช้ชีวิตกับคุณ เข้าใจกันยิ้ม มีความสุข ตอนนี้หัวใจเขามีแต่คุณ หายใจเข้าหายใจออกคุณเป็นกำลังใจให้เขา ให้เขาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม ถ้ามีอุปสรรค เพื่อที่จะสร้างชีวิต สร้างครอบครัว สร้างชีวิตให้มั่นคง แล้วเรามาดูว่า เขาอะหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ หัวใจเขามีแต่คุณ แล้วพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้ สถานการณ์ คุณคิดอย่างไร คุณจะทำอย่างไรกับความรัก พลังงานของคุณ พระราหู ดูเหมือนคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก หรือความรักที่มองไม่เห็นแสงสว่าง ว่าความรักนี้เป็นไปไม่ได้ คนที่เขาจะหาย มีคนหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ แล้วเขาไม่สนใจคุณแล้ว ไม่มีแสงสว่างแล้ว จะเป็นไปได้นะ พระอินทร์ ชีวิตความรักคุณจะสำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงาม รักที่มั่นคง แต่คุณต้องผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน อย่างน้อย2ครั้ง หรือพลัดพรากจากคนรัก มาก่อน เพราะพระอินทร์อะ สมหวังนะ แต่ต้องมีอุปสรรคขวากหนาม ความรักที่ต้องอดทน คนที่คุณรัก จะสมหวังกับคนที่คุณรัก แล้วความรักเนี้ย คุณกับเขามีอะไรที่คล้ายๆกันนะ ถึงมีความแตกต่างอะ ทัศนคติ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยแล้วมีความสุข รู้สึกอบอุ่นอะ เป็นคู่แท้ที่จะส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พระกฤษณะ ทุกอย่างยังนิ่ง รักที่หรือคุณอยู่ในใจคุณอะ นิ่ง เพราะพระกฤษณะ รักที่มั่นคงอยู่ในใจ อดทน เพาะบ่มเป็นต้นกล้า รอการเจริญเติบโตไปข้างหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าจะเป็นอย่างไรอะ คุณจะสมหวังเกิดขึ้นกับคุณ หนุมาน คุณก็คิดเรื่องความรัก ว่าคุณว่าความรักนี้ต้องดีกว่าเดิม เริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ และพร้อมที่ก้าวไปข้างหน้า เพราะคุณเองกล้าลุยกล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้าเนี่ย เพราะหนุมาน แต่ต้องรอบคอบ ใช้ความรอบคอบ โอกาสคิดตัดสินใจผิดพลาดได้ แต่คุณชอบความท้าทายนะ ในชีวิตไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ เหมือนเสี่ยง มีเสน่ห์ แต่ดูพลังงานคุณ ความรักนี้ต้องดีกว่าเดิมอะ ความรู้สึกนึกคิดว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่ คนใหม่ ไม่สนใจคนเก่าแล้ว เหมือนดูพระราหูอะ มืดมิด แต่มีคนที่เขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ ดูเหมือนคุณก็ไม่รู้ว่าเขาอะหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ เพราะเขานิ่ง เพราะคุณว่าเขาไม่สนใจคุณ แล้วอย่างไร จะทำอย่างไร ความสุขความสมหวังราชาโชค ความรักนี้ต้องพูดคุยกัน ได้พูดคุยปรับความเข้าใจ เป็นความรักที่คาดหวังกับความรักที่ดีที่เพียบพร้อมที่เหมาะสมและสมบูรณ์แบบสำหรับคุณต้องดีพร้อม ต้องดีกว่าเดิม หรืออีกอย่างไพ่เนี่ยพูดถึง ต้องพูดคุยกันอะดูบางครั้งก็ดูแลเอาใจใส่คนรักอะความรู้สึกว่าคนรักหรือตัวคุณเอง บางทีก็สนใจเรื่องอื่นเรื่องงานมากกว่าความรัก ทำให้ไม่เข้าใจกัน แต่ที่จริงเขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ ต้องพูดคุย แล้วเขาจะได้พูดคุย เขาจะพูดคุยกับคุณเนี่ย พระพรหมฤาษี สมหวัง พอใบนี้พูดถึงความประสบผลสำเร็จสมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดูแลช่วยเหลือ ความรักได้ดังที่คุณคิดคุณคาดหวังไว้ หรือต้องมีผู้ใหญ่แนะนำให้ความรักที่เป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่ หรือไม่ตัวคุณเอง หรือตัวเขาเองคนที่เป็นคนรักของคุณอะ เขามีความสามารถปกป้องคุ้มครองคุณได้อะ มีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ เป็นที่พึ่งให้คุณ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ หรือเป็นรักที่มีผู้ใหญ่มาแก้ไขมาช่วยเหลือแนะนำให้เป็นผู้ใหญ่กว่า ความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ หรือไม่ตัวคุณเองอะต้องเป็นที่พึ่งสลับกันอะให้กับคนรักได้ ก็จะเป็นคู่ที่ดี แล้วก็จะสมหวังออกจากอุปสรรคต่างๆได้ คุณจะสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงาม แต่ไม่ว่าพลังงานใด เพราะพลังงานของคุณเองอะ ณ ตอนนี้พระอินทร์ สมหวังดังที่คุณคิดสรุปหนึ่งใบ นะ ย้ำซ้ำพระนางสุพรรณมัจฉา คุณจะเจอคู่ที่ดีคุณรักเขาเขารักคุณ ในที่สุดก็จะสมหวังได้อยู่ด้วยกันมีความสุขมีคนนำรักที่ดีมาให้คุณ ด้วยคนที่คุณรอคอยแต่ไม่ว่าพลังงานใดคุณจะเจอคู่ที่ดี จากไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันดูแลห่วงใยเข้าใจกันแล้วคนรักที่ดี โดยเฉพาะคนรักที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เคยช่วยเหลือกันพัฒนามาเป็นความรักจะมั่นคง เพราะเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันได้พอดูแล้วมีความสุขสงบร่มเย็นร่มรื่น ความห่วงใยความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มีความสุขนะสรุป แต่ในอนาคตนะตอนนี้ พระราหูเกิดขึ้นแล้วคุณกำลังคิดแต่ต้องใช้ความรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วต้องพูดคุยกันกับคนรัก คุณต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ในที่สุดก็สมหวังเพราะพระพรหมฤาษีอ่ะหรืออีกอย่างความรักเนี่ย เหมือนคุณอ่ะมีความซื่อสัตย์จริงใจมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณต้องการคนรักที่มีความเป็นตัวของตัวเองในการคบกันด้วยความจริงใจไม่เสแสร้ง ในความคิดทัศนคติที่เข้ากันกับคุณพูดคุยรู้เรื่องกันน่ะ คุณจะสมหวังอย่างที่คิดเพราะพระอินทร์น่ะ สมหวังแต่มีอุปสรรคก่อนหรือมาปรับความเข้าใจกันได้หรือความรักนี้ต้องมีอุปสรรคน่ะเพราะพระอินทร์น่ะ ต้องอดทน แล้วก็จะสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข12หมายเลข14หมายเลข6หมายเลข9หมายเลข11หมายเลข5หมายเลข4หรือไม่ก็เกิดราศีมีนหรือเกิดเดือนมีนาคมหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดปีวอกหรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภ หรือเกิดเดือนพฤษภาคม เรามาดูพลังงาน ของคนที่เขาณตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ แต่เขานิ่งๆเหมือนไม่สนใจคุณ แต่เขาสนใจคุณ นางสีดานี่ก็นิ่งมีความเป็นตัวของตัวเองมีโลกส่วนตัวสูง แต่มีความอดทนนะ รักที่มั่นคงรอคอย ความรักที่ เนี่ยกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังต้องมีอุปสรรคขวางหนามก่อน แล้วเขาก็นิ่ง นางสีดาแต่ในที่สุดก็จะสมหวัง ดังคนที่เขารอคอยคนที่เขาหวังคนที่ปรารถนา แต่รักนี้ต้องมีอุปสรรคขวางหนามก่อน เทพบุตรยุติธรรมนำความยุติธรรมมาให้คนรักต้องการความยุติธรรมแล้วเขาตัดสินใจด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรมอ่ะจะพูดจะคิดจะทำอะไรลงไปต้องรอบคอบใช้เหตุและผล แล้วเขาจะต้องพูดนะ พูดจานำมาซึ่งความถูกต้องความยุติธรรม ใช้เหตุผล แล้วเขาคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบอะ คาดหวังไว้สูงอะ สูง เกินมาตรฐานที่ผ่านมา ตอนนี้เขาเข้าใจละ แล้วเขาจะทำอย่างไร นิ่ง พระนารายณ์บรรทมศิลป์ เหนื่อย ท้อ แต่หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ เพียงแต่เขาลุกขึ้นมา แล้วเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม ในระยะอันใกล้นี้ เขากำลังคิดพักผ่อนดูแลหัวใจเขา เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเองใหม่ พระพิฆเนศทรงหนู เขาเป็นคนที่ตกหลุมรักรวดเร็ว รักรวดเร็ว ดูแลห่วงใยเอาใจใส่คนรักดี หรืออีกอย่างเขาว่าคุณหรือตัวเขาเองน่ะ เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายสุดๆ แต่หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ กำลังคิดทุกข์วิตกกังวล รักที่ต้องยับยั้งยั้งชั่งใจให้พินิจพิจารณาให้รอบคอบ แล้วเขาเคยโอกาสตัดสินใจผิดพลาดมาก่อน แล้วก็หาทางออกด้วยความรอบคอบที่จะพูดที่จะคิดจะทำอะไรลงไปอีกอะ กลัวความผิดพลาดผิดหวัง รอบคอบค่อยคิด ถ้าเขาคิดหาทางออก พินิจพิจารณายับยั้ง ชั่งใจ ในการตัดสินใจในการพูดคุยเลือกความรัก เทพสาวพร้อมที่จะเผชิญนะ อุปสรรคขวางหนาม ด้วยความรอบคอบ เหมือนเขาว่ารีบเร่ง รีบร้อนไม่ได้ โอกาสถ้าบุ่มบามรีบเหมือน จะผิดพลาด แล้วก็จะมานั่งเสียใจภายหลังนะ เขาต้องละเอียดรอบคอบ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคขวางหนามเพื่อหาทางออก นะ เหมือนเขาเรียนรู้เข้าใจในชีวิตในทุกๆด้านที่เกิดขึ้น ด้วยใช้ความรอบคอบ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข ก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตเขาได้ ถ้าเขามีอุปสรรคปัญหาน่ะ แต่เขานิ่ง หรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ คู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ พระนารายณ์บรรทม พระนารายณ์ทรงสุบรรณ อันนี้พระนารายณ์บรรทมศิลป์นิ่ง เนี่ย เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะพัดพรากไกลห่าง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายเพียงไร ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน เพราะเป็นความรักที่อ่อนไหวกับชะตากรรม เมื่อรักมั่นคง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางหนาม รักที่ต้องมีการพัดพราก ความไกลความห่าง ความเสียใจ ลดทิฐิ ลดความคาดหวัง แล้วก็จะสมหวัง เพราะใบสรุปนี่ก็เป็นคู่ ก็คู่ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา ใต้สำรับเขากามเทพ ตกหลุมรัก ความรัก การเริ่มต้นใหม่ อยู่ในห้วงแห่งความรัก หวังฝันถึงคนรัก ถึงคุณ หมายเลข 10 หมายเลข 11 หมายเลข 5 หมายเลข 1 หมายเลข 32 หมายเลข 7 หมายเลข 18 หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดปีมะโรง หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ รักคุณแต่เขานิ่ง ด้วยใช้ความรอบคอบนะ มีความเป็น ความอดทนอะ อดทน แล้วค่อยคิดค่อยแก้ไข นำความมั่นคงมาให้กับคนที่เขารัก แล้วเรามาดูว่า เขาหายใจเข้าหายใจออกเป็นคุณ ความรักเขาที่มีต่อคุณ หัวใจเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไร รักคุณมากแค่ไหน เป็นอย่างไร คิดอย่างไรอยู่ เขาว่าเขาต้องการให้คุณช่วยเขาด้วย รักเขาด้วย รับรักเขาด้วย เขาไม่อยากรออีกต่อไปแล้ว โปรดเป็นของเขา เขาต้องจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อย นะเขามีเรื่องที่ต้องจัดการ เขาถึงจะมาหาคุณได้ แต่หัวใจเขามีแต่คุณน่ะ นะตอนนี้ อีก2ใบ เขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณ ฝันถึงคุณตอนกลางคืน ว่าคุณกับเขาถูกกำหนด เพื่อที่จะได้พบกันเสมอ เป็นคู่ที่เขียนไว้บนดวงดาวแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้มาเป็นคู่กัน มันถูกกำหนดไว้แล้วนะ ย้ำซ้ำพลังงานของเขาเป็นคู่กัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ แล้วคู่ที่การเอาชนะกันก็ลดทิฐิลง จะสมหวังปรับความเข้าใจกันได้ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ